สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะวันนี้หนูว่า
วันนี้หนูไอดิวกับไอเดีย
ไอเดีย
จะพามาเที่ยวห้างฟอร์จูน
มาดู
หนักไหม
ขอไปที่ตุ๊กตาขอไปที่ตุ๊กตา ว้าว เดี๋ยวแบ่งกัน เดี๋ยวขอนั่งนับก่อน 1 2 6 บวก 6ได้12เอาไป ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เบา
เดี๋ยวช่วยพี่ดูหน่อย เรียบร้อย ไหนช่วยพี่ดูหน่อย เด็กๆยากไหมเนาะ ยอดเลย
มันเป็นกระต่าย
ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี
มันเล็กมากเป็นพวกกุญแจ
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า
เอาไว้วาดรูป
นี่รถแล้วก็มีคน มันรถเราเลย
ให้กระเป๋าไปเล่นที่โรงเรียน
ต่อยเตะมวย
คืออะไรอ่ะ
มันไปเองเลยไม่ได้กดเลย
ว่าแต่คุณได้เลื่อนนะ
อุ้ยอันนี้ที่โรงเรียนหนูมีหนูซื้อมาทุกวันเพราะมันอร่อยมาก อ่ะมันอร่อย
เออ
สีอะไรคะ
สีเอาไม่สีอะไรก็เอาสีนั้นค่ะ
เอาสีหมู
เอาทุกสีค่ะ
โอ้ทุกสี
โอเคมีแต่สีเขียวกับสีแดงอ่ะ
ไม่มีสีฟ้าหรอคะ สีส้มไม่มีหรอคะ
มีค่ะ สีส้มมี
ตาบอดสีหรอคะ
สีส้มมีเห็นไหมคะนี่ค่ะ
เอาสีฟ้านั่นน่ะยังอยู่ได้ที่นี่
โอเคโอเคโอเค
ไปเลยหนูชอบทำแบบนี้ที่โรงเรียน
ทำยังไงอ่ะ
มาที่โรงเรียนมันจะเป็นกล่องเลยนะ
กล่องเลยเหรอ
20 บาท อยู่ที่โรงอาหาร
อยู่ที่โรงอาหาร
โอ๊ยขี้เกียจ
อ่ะกินไปเลย
ลงมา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 
อ๋อลงมา ลงมาเดี๋ยวพาพี่ไปดูที่ไหนเอ่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
นี่คือกิจกรรมอะไรเอ่ย
หนูหารูปตัวเองไม่เจอ
ก็ไม่เจอก็คุณ
นี่นี่เดียวนี่
ไหนอ่ะ
นี่
ไหนอ่ะ
นี่เดียวนี่นี่นี่
แล้วน้องมันไปอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาเด็กกว่า ไหนสู้ครับน้อง
คิตตี้
เป็นไงครับวาดยากไหมครับ วาดยากไหมน้องน้องน้องผิดด้านผิดด้านเออผิดด้านลูกเอ้ย ผิดด้าน เออกลับกลับเออกลับด้านเออ กลับไปดิ เออไอเดียวาดยากไหมครับคิตตี้ไม่ยากอ๋อ ไหนโชว์รูปภาพตัวเองหน่อย นี่เป็นไงครับกิจกรรมวาดภาพวันนี้สนุกไหมครับ
6.5 hours later.
วันไหนเพื่อนๆว่าง
ไม่เริ่มได้
มาเล่นกับเราที่ฟอร์จูนทาวน์นะคะ
ไม่กับเราที่